นะฮะต่อมาคนนี้ เดี๋ยว cover เป็นแม่แม่รอมา3 ปีแล้วอะเนาะ
จริง
อุ๊ย <laughs> แตะก็ไม่ได้ต้องก็ไม่ได้จะบอกว่าน่ารักก็ไม่ได้เป็นยังไงบ้าง EP เมื่อสักครู่นี้ดูกับแฟนๆสนุกกว่าแบบดูคนเดียวไหม
โห ก็อย่างที่เอิร์ธบอกครับก็คือนั่งจิกกันอยู่สองคนเมื่อกี้คือแบบพอเป็นซีนในร้านเราก็เอาขาขึ้นมาปิดบ้างปิดนู่นปิดนี่คือแบบบางทีเราก็ไม่กล้าดูแบบเต็มเต็มเออมัน
เออ เออ
แต่ว่า
เออ
เล่นธรรมชาติมากนะ
จริงเหรอ
คือนี้รู้สึกว่าแบบหลายจังหวะหลายขาหรืออะไรเงี้ยมันแบบมันธรรมชาติจริงๆ มันรู้สึกว่าไปซ้อมกันมาก่อนหรือเปล่า
ว้ายพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
ซ้อมอะไร
ดูแบบแกเล่นธรรมชาติกันมากแบบจังหวะเข้าหรืออะไรมันดูแบบเออธรรมชาติจริงๆ
ไปซ้อม นอกโลกเหรอ
อันนี้ในมุมแบบคนดูเข้าใจรู้ปะ
เออ
มุมอะไรว่ามุมสาววายอะไรเนี้ย
ในมุมสาววายด้วย โกยด่วนอ่ะไม่ใช่แต่ว่าจริงๆนี่แชร์
เอาล่ะ
อ่าก็คือแต่จริงประทับใจสุดฉากพ่อของเตอร์
อ่า อ่า
โหผมกับบาสเล่นน้ำตาแตกแบบ
อืม
มันดีมากมัน touch มากแบบดีมากจริงเจ้าขอบคุณเจ้า
อื มนะฮะชีเสิร์ฟแล้วยังไงบาสความสนุกสนานมวลรวมเมื่อสักครู่นี้
ครับก็สนุกดีครับดูกับทุกคนแล้วมันมีแบบเหมือนคนกรี๊ดไปด้วยอ่ะ
อืม
สนุกเพราะว่าปกติเราอยู่บ้านเรากรี๊ดเสียงดังอยู่คนเดียวไงมันเหงา มันเหงาไปหน่อยอ่ะเออเรากรี๊ดกันอยู่สองคนก็เหงาอะเมื่อกี้
<laughs> อ่า
แต่พอได้กรี๊ด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกรีดกันอยู่สองคน
ครับ
เพื่อนก็นั่งกันเยอะแยะ
ครับขอโทษครับ
เออ <laughs>
ไม่หมายถึงว่า
ตอน
บาง EP เราเคยดูด้วยกัน
ใช่เราดูด้วย
อ่า
เคยแบบ
กัน
อ๋อ
ได้ reaction ด้วยกัน
อ่าเข้าใจละ
แล้วมันกี้กันสองคน
ใช่ขอบคุณครับ
เออเข้าใจละ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงดีนะ
ดีพี่อันนี้ดีครับ นั่นแหละก็ รู้สึกว่า EP นี้เป็น EP ที่แบบ อบอุ่น ทั้ง บ้านของฮีบ้านของบ้านทุกคนเลย มันมีความแบบมวลที่มันน่ารักมากๆอยู่แล้วก็
ค่ะ
นั่นแหละครับชอบที่สุดก็ซีนของพ่อพี่เอิร์ธ
อืม
อ๋อพ่อพี่เอิร์ธพ่ออีเตอร์ใช่ใช่ใช่พ่ออีเตอร์ ครับผม
<laughs> นะนะระหว่างที่เราคุยกันนะคะฝั่งนู้นนะคะพายกับบีเวอร์ก็เต้นกันไปที่เรียบร้อยแล้วเต้นรายการเต้นรายการ
เอาพายชวน
จะลบให้หายไปแต่ลบเธอ
ว้า ย โชว์เปิดอะเนาะโชว์เมื่อสักครู่นี้ของบีเวอร์กับต้นหลิวงั้นถามต่อเลยแล้วกัน ช่วงนี้เราจะต้องขออนุญาตมาคุยกับแฟนๆมัน ถ้าเป็นปกติดิฉันก็จะบอกว่าดิฉันไม่อยากพูดมากและดิฉันไม่อยากพูดเลยก็คือมันเหมือนกับการที่เราต้องคืนตัวละคร ให้กับนิยายคืนไหมคืนไหม เอาอย่างนี้สไปยังไม่ทราบยังไม่รู้ไม่สามารถทำนายอนาคตได้ถ้าเป็นปกติถ้าสไปไปทำพิธีกรให้กับซีรีส์เรื่องอื่นๆให้กับนิยายเรื่องอื่นๆเราจะบอกนี่คือการคืนตัวละคร นี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันจะไม่ใช้คำว่าคืนเราขออนุญาตพักแล้วกัน พอดิฉันไม่รู้และดิฉันไม่สามารถทำนายได้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดิฉันขออนุญาตให้ตัวละครได้หายใจ ให้ตัวนิยายได้พักผ่อน คงต้องมาถามบีเวอร์กับต้นหลิว อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่รักเราได้มากขนาดนี้บีเวอร์เชิญค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณทุกๆคนอย่างที่พี่เอิร์ธพูดว่าวันแรกกับวันนี้คือเรามีครอบครัวแล้วกันที่แบบเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่แบบจะมีต่อไหมหรือไม่มีนี่ก็เราก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าเรารู้สึกแค่ อะไรนะฮะ พี่นิวได้ยินไหมฮะ
ศิวัตรสวัสดิ์มณีกุลอย่าเล่นกับใจเราเถอะ นะฮะ
ครับคือแค่ผมได้เห็นภาพนี้นะครับผมก็รู้สึกแบบ ประทับใจมากๆแล้ว แล้วก็แบบ
ค่ะ
รู้สึก ตื้นตันแทนทุกคนที่แบบเราได้ร่วมรังสรรค์ผลงานมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่นิววันนั้นที่ให้โอกาสผมนะครับขอบคุณหลิวที่แบบ ยอมคู่กับผมอะไรเงี้ยครับ ใช่เพราะจริงๆตอนนั้นคือ พอได้เจอพี่แม็กเจอปอนเจอพี่เงินผมก็ มีความคิดในใจว่าแบบเอ้ยเราจะไปสู้อะไรเขาได้อะไรเงี้ยฮะใช่ เพราะรู้สึกว่า แบบเรา แบบไม่รู้ว่าเราจะเก่งได้เท่าพวกเพื่อนๆไหมอะไรเงี้ยครับ
บีเวอร์เก่งมาก
ก็
พระเอก5คนที่นั่งอยู่ตรงนี้บีเวอร์ไม่แพ้เลยจริงๆ
ครับ แต่ว่าพอได้เจอตัวก็รู้สึกว่าได้เจอตัวจริงอะไรเงี้ยรู้สึกแบบพวกเขาเป็นกันเองมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตัวจริงคือเขามีความ เขาเรียกอะไรเขาใจดีแล้วก็เขาก็ คอยช่วยเหลือทุกคนอะไรเงี้ยผมสังเกตได้แบบทุกคนเลยพี่เงินพี่แม็กปอนทุกคนแบบ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี น่าจะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาของผมเลยนะครับถ้าเทียบกับสิ่งหมอก่อนนะครับ แล้วก็ คือใจจริงอยากให้มีpart สองเพราะว่าอย่างที่บอกเลยอยากร่วมงานกับทุกๆคนอีกนะครับ ทุกคนน่ารักกันมากๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนไม่ว่าจะชอบใครในนี้ก็ทุกคนรักคนไม่ผิดนะครับผม อันนั้น
และเราก็รักบีเวอร์ไม่ผิดจริงๆรักบีเวอร์ไหม
ครับผม ครับ
รักแค่ไหนกรี๊ดออกมาเท่านั้น พวกคุณเก่งมาก ต้นหลิวล่ะลูก
ยังเลยยังเลย
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับรวมถึงแบบบ้านต้นหลิวด้วยที่แบบ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แฟนคลับนิยายที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกที่เห็นแบบ อ้าวแล้วขำอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้รู้สึกแบบดีใจมากที่ได้เห็นคนเยอะมากๆขนาดนี้ แล้วก็ ไม่คิดว่า จะมีคนรู้จัก บีเวอร์ต้นหลิวเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ครับ แล้วก็ อยากจะให้รักแบบนี้แล้วก็รักไปนานๆนะครับ
รักไหมใครรักต้นหลิวส่งเสียง ทั้งสองคนพี่อยากให้เก็บความรู้สึกนี้ไว้ อยากให้เก็บไว้จริงๆ ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง เราจะต้องตอบแทนเสียงเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะพายกอล์ฟ อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ
ก๊อฟก่อนว่า
ต้องถามแฟนนะครับ <laughs> อ๋อรู้สึกไงใช่ไหมครับก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบ
ครับ
มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีพวกเราทุกคนอย่าง พายกับก๊อฟก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเยอะมากจากเมื่อก่อนแล้วก็ ใครที่อยู่กับเรามานานแล้วหรือว่าใครที่เข้ามาอยู่ใหม่ก็ ดีใจเหมือนกันนะครับก็ รักทุกคนครับผม
มา เวลคัมเข้าบ้านนี้นะคะ ใครที่กำลังจะแบบอุ๊ยเลือกเมน คุณเลือกได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่ะต่อครับ
ครับก็ <laughs> ก็ที่ฟังมาเมื่อกี้มันก็ค่อนข้างที่จะซึ้งนะครับ ก็ ผม ไม่ค่อยได้เจอพวกพี่ในกองเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเจอพี่บาสจะเจอพี่แม็กกี้เราก็เจอกอฟ
ค่ะ
ครับก็ เพื่อนร่วมงานทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ผมกลัวมากๆเพราะว่า เรา ไม่ได้เป็นหนึ่งในสี่หมอ
พา
ครับแล้วแบบ
ย
มัน
น้องพาย
เก่งมันเก่งมันเก่งใช่
แล้วมัน
แต่แบบพอมาเจอพวกพี่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขา welcome กันดีมากๆคือเรากดดันตัวเองไปด้วยตอนนั้นใช่ครับแต่พอเจอพวกพี่เขาก็แบบ เอ้ยเอาเลยเล่นเลยแบบใส่เลยเต็มๆไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องอะไร ก็อยากขอบคุณพวกพี่ทุกคน มากๆครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับพายและกอล์ฟค่ะ เก่งไหม เป็นพี่นะ พี่ไม่รู้ในอนาคตจะเป็นยังไง พี่จะเขียน แล้วก็ให้ตัวละครนี้ไปเอ็นทาร์ใหม่ <laughs> เป็นหมอ เอ๊ะเผื่อเป็นห้าหมอนะคะ เออ นะคะ พี่เงินค่ะ อุ้ย ฉันรักผู้ชายคนนี้มากๆพี่เงินตาใสมากนะตอนนี้อยากมีอะไรบอกกับแฟนๆไหมคะ
ว่าไงครับ ครับผมก็ ขอคิดก่อนแป๊บนึงนะครับ เออโอเค ครับผมก็ จริงๆ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆที่แบบ คอยติดตามพวกเรา อย่างที่ทุกคนบอกอะครับ คือ มีคนรู้จักพวกเรามากขึ้น เยอะขึ้น ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีเราในวันนี้ที่คอยแบบ support คอยแบบว่าเอ็นดูพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณขอบคุณจริง ๆ นะครับ นั่นแหละฮะขอบคุณครับ
พี่เงินค่ะ เก่งไหมเก่งไหม รักพี่เงินแค่ไหนเอากรี๊ดออกมา ฉันปักเมน ฉันปักเมนไม่ผิดจริงๆจะบอกแอบบอก เรียนมหาลัยฉันเลือกเพราะพี่เงินเลยนะ <laughs> เชิญค่ะน้องโอ๊ต
ก็ <laughs> จริงๆทุกคนก็พูดครบหมดแล้ว แต่ว่าโอ๊ตก็เหมือนกันครับขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบว่ามันเป็นการเดินทางที่แบบค่อนข้างที่จะยาวนานครับแล้วก็มีความหมายในชีวิตของทุกๆคนมากเชื่อเลยว่าแบบคือมันเป็นเหมือนครอบครัวเพราะมันก็เหมือนเข้ามาอยู่ในชีวิตช่วงหนึ่งที่มันจะแบบเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมได้เด็ดขาดอะไรเงี้ยครับแบบณ moment นี้ moment ครั้งแรกที่ได้เริ่มโปรเจกต์หรืออะไรใดๆมันเขาเรียกว่าอะไร energy มัน overwhelm มากอะครับแบบมันเอ่อล้นมากอะครับจนไม่รู้ว่าแบบจะพูดอะไรมาแบบขอบคุณพี่เงินเอ้ยขอบคุณพี่นิวที่แบบมาบอกกา
แหม
<laughs>
แหม
ขอบคุณพี่นิวที่แบบให้โอกาสขอบคุณทุกคนที่แบบน่ารักมากๆอย่างที่บิวก็บอกเลยว่าไม่เคยร่วมงานกับใครแล้วสบายใจแล้วสนุกได้เท่านี้มาก่อนเลยครับก็แบบดีใจครับผม
อุ๊ย เผื่อบางคนไม่ได้ยินนะคะเขาบอกว่าก็ใจเธอมีแต่เขา
<laughs>
ก็อย่างน้อยการเป็น partner ที่ดีแล้วก็การเป็น partner ที่อุ่นใจมันทำให้เรา อยู่ตรงนี้ได้จริงๆนะคะแฟนๆเราก็รู้สึกว่า มันน่าจะออกมาจากเคมีบางอย่างแล้วมันน่าจะสัมผัสได้จากตรงนี้จริงๆถ้างั้นใครรักนะคะเงินกับโอ๊ตส่งเสียง
ขอบคุณครับ
มันดีจริงๆต่อมาพี่ปอนพี่เอิร์ธเดินทางกันมาเรียกได้ว่าแบบ 16-17 EP มันแน่นมันเยอะมันมวลอารมณ์มันเยอะมากๆพี่ปอนอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆดีคะ
ไม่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  คือ พอคิดกับตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผม ทำงานในวงการมานานมาก ไม่ได้หมายว่าก็แก่นะครับไม่ได้แก่ แต่ทำ
ไม่ได้มองพี่ด้วย
ไม่ได้มองพี่
มองสองทางเลยมองสองทาง
ฟาดข้างหน้านี้เลย
ข้างหน้าด้วยพี่แม่บอก
แต่ว่า ผมไม่เคยเจอความรักที่ มากขนาดนี้มาก่อน ความรักจากทุกๆคนความรักจากทุกๆคอมเมนต์ที่ผมได้เห็นอันนี้ผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับรวมถึง เพราะว่าพอ ผมตั้งใจต่างๆอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมลืมตลอดเลยคือ การมีเพื่อนที่ดีครับ ผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผม ได้มองผมดิ อย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน เป็นเรื่องที่ทำให้ผมได้เพื่อนดีๆที่เยอะมาก ครับก็ขอบคุณ จะจบละทนไว้นึงนะ
ใส่มาเต็มๆค่ะตอนที่รับอยู่ค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณคนดูที่อยู่ทางบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพี่ๆในกองก็น่ารักกับผมมากๆครับแล้วก็ ผมว่าผมได้เรียนรู้จาก การทำงานครั้งนี้เยอะมากครับขอบคุณครับ
และนี่คือปอนค่ะโซเฟีย มันออกมาแบบมันคือตัวแทนทุกอย่างมัน พรั่งพรูจริงๆนะคะพี่เอิร์ธคะ พี่ของหนูอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน
โห ตอนนั่งฟังแบบ คิดออกเยอะมากว่าจะพูดอะไร คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบ ดีใจมากๆเออเข้าใจความรู้สึกทุกคนในนี้มากเลยนะ เพราะหลายๆคนในนี้เราก็ อยู่กันมานาน เขาเรียกว่าไงดี เหนื่อยกันมาเยอะ โตมาในแบบวงการตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากเกินไปก็จริง แต่ก็ไม่ได้ง่าย รู้สึกว่าถ้าไม่มีทุกคนเป็นแรง support หรือไม่มีทุกคนอยู่ตรงเนี้ยเอาจริงๆนะหนูมั่นใจเลย น่าจะเปลี่ยนเป็นคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะหนูไม่ได้พูดถึงแค่แบบอ่ะวงการของเราด้อมของเราแต่หนูรู้สึกว่าแบบ ศิลปินกับแฟนคลับมันเป็น ความสัมพันธ์และ ความรักที่มีมอบให้ที่แบบรูปแบบพิเศษมากๆอ่ะคือมันไม่ได้หาง่ายๆในใครนอกจากแบบพ่อแม่แล้วหนูรู้สึกว่าการที่เขาเหนื่อยมากของแต่ละวันเหนื่อยมากๆตื่นมาฉันต้องแบกกล้องไปหาเธอ ตื่นในวันที่แบบว่าทั้งที่เป็นวันหยุดพักผ่อนที่แบบว่าทุกคนสละเวลาที่จะมาหาเราแค่ได้แบบเห็นแค่แป๊บเดียว10นาที5นาทีบางทีเจอ1นาทีด้วยซ้ำแต่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณถ้ามันมีเวลาได้จริงๆหนูอยากจะให้แบบ หนูก็เชื่อว่าทุกคนตรงนี้คงคิดเหมือนหนูอยากมีเวลานั่งคุยกับทุกคนสักชั่วโมง2ชั่วโมงต่อทีละคนทีละคนอยากแบบอัปเดตชีวิตว่าเป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยมากไหมนั่นนี่แต่ว่าอยากบอกทุกคนว่า ทุกคนไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับคือบางทีอาจจะมองรูปเรามันรู้สึกว่าแบบมันอยู่ไกลกันจังเลยอะไรเงี้ยแต่หนูอยากบอกว่าทุกครั้งทุกคืนก่อนนอน หนูเชื่อว่าทุกคนและหนูคิดถึงทุกคนตลอดมากๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าดีใจที่เส้นทางการเดินของพวกเราที่มันเหนื่อยกันมาตลอดอะไรเงี้ย มันสำเร็จแล้ววันนี้วันแรกที่แบบผ่านมา ทุกคนแบบ แบกหนูเห็นเลยว่าทุกคนแบกและแบกความเครียดมากมันเหมือนแบบ ความหวังสุดท้ายอะหนูพูดตรงๆนะคือมันหลายๆคนหนูแบบต่อทุกคนไม่เคยพูดเรื่องนี้แต่ว่าแววตามันออกอะทุกคนแล้วหนูก็รู้สึกว่าวันนี้เราทำได้แล้วทำได้เพราะว่าจากตัวเราส่วนหนึ่งแต่ที่มันสำเร็จได้เป็นเพราะแบบจากความรักจากทุกคนจริงๆยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็อยากขอบคุณ พี่นิว StudioWabiSabi มากๆนะครับที่ คอยดูแลพวกเราอย่างดีมาตลอดตั้งใจทำเหนื่อยผ่านปัญหาดีร้ายอะไรผ่านมาด้วยกันมากๆแล้วก็ ขอใช้ take time หน่อยนะครับ อยากขอบคุณปอนขอบคุณปอนมากๆเลยที่แบบว่าตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้รู้สึกว่า ปอนปลดล็อกอะไรหลายอย่างในชีวิตเอิร์ธมากแล้วก็รู้สึกว่าโห ทำให้เรามี passion และมีไฟแบบเดินทางตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยขอบคุณมากๆขอบคุณโอ๊ตมากที่มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของปีที่แล้วและ 2-3 ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบเจอ bestie ที่ดีที่สุดมากๆเลย สำหรับอีกสามหมอพี่เงินพี่แม็ก พี่บีเวอร์แล้วก็พาย มาเป็นความหล่อในกองให้หนูหนูก็ดีใจแล้วค่ะ อันนี้เรื่องจริง แค่นั้นเลย พี่เงินกำลังสำคัญสำคัญ
จะเอาหล่อจะเอาหล่อด้วยเออ
อ๋อหล่อบาสด้วยหล่อบาส
อืมขอบคุณ
จริง
หล่อบาสหล่อมากแล้วก็รู้สึกว่า happy มากดีใจมากเลยนะตอนแรกอะที่แบบว่าเจอบาสเป็นเพราะว่าเราต้องเจอกันเยอะนี่ก็แบบโหกังวลมากจะเข้ากันได้มันนี่แต่พอเจอแบบขอบคุณทุกอย่างมากๆที่เล่นด้วยกันนั่นนี่บาสทำให้แบบแต่ละซีนมันออกมาแบบมหัศจรรย์มากซึ่งถ้าเล่นคนเดียวมันอาจจะแบบ plain ธรรมดาแบนๆอาจจะไม่ได้มีรสชาติอะไรมากแต่พอมีเธอมันแบบมัน perfect ขอบคุณมากที่มันเป็นเราให้นะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับมันต้องมีเราไงมันต้องมีเราไงเออ
เก่งมาก มีเราอยู่แล้วปะ แค่
เออ
ขอบคุณต้นหลิวมากๆนะที่เป็น ไต้ฝุ่นที่ดีมากๆเล่นได้แบบเก่งมากฉันรอเธอเฉิดฉายนะคะ เร็วๆนี้ แล้วก็ขอบคุณน้องกอมมากๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้เสมอมีอะไรก็คุยกันได้ก็ นั่นแหละอาจจะดูยืดยาวขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเอาจริงๆมันยังไม่หมดหรอกแต่หนูว่าหมด airtime หนูได้แล้วขอบคุณมากๆนะครับกราบขอบคุณนะครับ
น้องให้เวลาทั้งหมดเลยและนี่คือพี่เอิร์ธฟองเฟีย สไปเคยบอกหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าสไปชอบแล้วก็รักงานการเป็น fan meeting มาก มันคือทั้งหมดอย่างที่บอกไปมันคือทั้งหมดของทุก ๆ คนจริง ๆ นะคะ วันนี้อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไป กับบางคนมันคือการ all in กับบางคนมันคือไพ่ใบสุดท้าย แล้ววันนี้ผลตอบแทน มันคุ้มค่าจริง ๆ ถูกต้องไหมคะพี่ชาย แม็กกี้ อยากบอกอะไรกับแฟนๆดีคะ ไหนใครรักแม็กกี้ส่งเสียง มาค่ะแม็กกี้
แม็กอยากขอบคุณทุกๆคน ไม่ใช่แค่ผู้คนที่อยู่ในที่ตรงนี้ ทุกๆคนที่เข้ามาในนี้ อยากทุกๆคนที่คอย support แม็กคอย support ซีรีส์เรื่องนี้ ทุกคนที่พยายามช่วยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ทุกคนที่อยู่ด้านนอก ทุกคนที่อยู่ทางบ้าน หน้าบ้านหลังบ้าน ผมอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนจากใจจริงของแม็กมาตลอด แม็กไม่คิดว่าวันหนึ่งผู้ชายที่อายุ30กว่าจะมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้แม็กไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับว่าแม็กจะมีโมเมนต์นี้แม็กอยากขอบคุณหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นพี่นิว วาบิซาบิ ทุกๆคน พี่สวง พี่โบ เจฝ้าย ทุกคนมีความหมาย ทุกคนมีทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ อยากขอบคุณทุกๆคน อยากขอบคุณพี่ก้อง ที่คอยยัดเยียดกดขู่ข่มเหงแม็กให้มาเล่นเรื่องนี้ อยากให้เราได้ประสบความสำเร็จ อยากผลักดันเราให้มาอยู่จุดๆนี้ได้ ขอบคุณพี่ก้อง อยากขอบคุณเพื่อนๆ ทั้ง10คนตรงนี้ ทั้ง9คน10คนตรงนี้ มันเป็นการทำงานที่ง่ายมากๆ อยากมาทำงานมากๆ อยากเจอทุกคนมากๆ มันเป็นความสุขของแม็กเลยที่ได้ทำงานตรงนี้ อยากขอบคุณทุกคนมากๆ และอยากขอบคุณบาส ขอบคุณ partner คนนี้มากๆ อยากขอบคุณ partner คนนี้มากๆ ขอบคุณที่เป็นมึง ขอบคุณที่เป็นมึงมาตลอด ไม่ว่ากูจะเจออะไร ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง กูยังขอบคุณที่มันเป็นมึงอยู่ ขอบคุณมาก
แม็กกี้ค่ะ โอ้ my god คือด้วยความดิฉัน รู้จักพี่แม็กนะคะ แล้วก็ เรารู้สึกว่ามันมีวันนี้สักทีเพราะทุกคนจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่เงินแบบ มันรอมานานอ่ะ แบบ มันรอมานานแล้วแม็กกี้วันนี้ คุณมาถึงจุดนี้แล้วบนเวทีนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับแม็กกี้อีกหนึ่งรอบค่ะ อีกคนหนึ่ง ที่ดิฉันพูดก็จะร้องไห้ สัมภาษณ์มาตั้งแต่เด็กๆเนาะ แบบน่าจะ ดิฉันกับเขาเข้าวงการน่าจะพร้อมๆกัน ดิฉันเป็นพิธีกรเป็นนักข่าวแรกๆ ก็มีเขาให้สัมภาษณ์ ฮู้ แล้ววงการนี้ก็ไม่ง่ายเลยสำหรับผู้ชายคนนี้ สุขก็เยอะ ทุกข์ก็มีมาก แต่ทุกครั้งที่วันนี้เห็นเขา แล้วยังรู้สึกว่าด้อมเนี้ยมันใหญ่ขึ้น แล้วมันแพ็คกันแน่น ขอบคุณจริงๆ และบาสก็คงอยากจะขอบคุณทุกๆคน อยากบอกอะไรกับคนเหล่านี้คะ
ผมเป็นคนขี้ร้องไห้ครับ ครับขี้ไห้ครับ <coughs> อยากจะขอบคุณ พี่ๆ ทีมงานทุกคนขอบคุณพี่นิวครับที่ มองเห็นโอกาส มอบโอกาสดีๆให้กับผมก็คือบทนอนขอบคุณ ทีมเขียนบทขอบคุณนักเขียน ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับก็ ส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่า ตัวผมเอง ผมไม่คิดว่าผมจะกลับมานั่งตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมดีใจมากครับที่ทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเต็มที่ตัวผมเองก็เต็มที่มากๆกับบทนี้ครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่แม็กครับ ขอบคุณพี่มากๆ ผม ไม่รู้สิพี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้รับมา ในปีที่ผ่านมาเลยพี่ ขอบคุณไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร เวลาไหนก็ดูแลกันเสมอในทุกๆเวลา คือ เหมือนที่พี่แม็กบอกว่ามันไม่ได้เอาเหมือนออกมาทำงานอะ มันเหมือนออกมาเจอเพื่อนๆออกมาเจอครอบครัวออกมาเจอแบบทุกคนแล้วมันมีความสุขมาก บางทีเรายังไม่อยากกลับบ้านเลย ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ นอกจาก ผมดีใจที่ ผมได้เจอทุกคน ผมดีใจที่ผมได้เจอพี่ครับ ขอบคุณครับ
ดังกว่านี้เพื่อบาสค่ะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันจะบอกกับบาสเลยว่าบาสพูดผิดแค่เรื่องเดียว บาสบอกว่าบาสไม่รู้ว่า บาสจะได้กลับมานั่งตรงนี้ เมื่อไหร่ได้ไหม เสียงกรี๊ดนี้จะยืนยันว่าบาสไม่เคยเดินลงจากเวทีนี้ แล้วบาสยังอยู่ตรงนี้เพราะทุกคนจะ support บาสขอเสียงให้กับบาสค่ะ และสุดท้ายขอเสียงให้กับ10 คนบนเวทีนี้นักแสดงของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต celebrate พวกคุณจริง